โชมองเนี่ยได้ทราบธรรมเนียมปฏิบัติอยู่แล้วแต่ก็ไม่ประสงค์ที่จะปฏิบัติตามท่านโกษาปานเป็นราชทูตเดินทางไปเข้าเฝ้าและถวายพระราชสารพร้อมเครื่องบรรณาการแด่พระเจ้าหลุยที่สิบสี่เมื่อครบรอบสามร้อยปีเนี่ยทั้งสองประเทศได้มีการทำเหรียญที่ระลึกไว้ด้วยโดยทางฝ่ายไทยก็มีสร้างเหรียญที่ระลึกทางฝรั่งเศสก็มีการสร้างเหรียญที่ระลึก ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศทางตะวันตกเนี่ย เริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาซึ่งส่วนใหญ่เดินทางเข้ามาก็เพื่อติดต่อค้าขายและเผยแพร่ศาสนาประเทศมหาอำนาจที่เข้ามาติดต่อในขณะนั้นก็ได้แก่โปรตุเกสฮอลันดาอังกฤษและฝรั่งเศส ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้า ซึ่งตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทางประเทศฝรั่งเศสเนี่ยได้เริ่มเข้ามาเผยแพร่คริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกและได้ก่อตั้งคณะมิชชันนารีฝรั่งเศสขึ้นที่กรุงศรีอยุธยาต่อมาเนี่ยพระเจ้าหลุยที่สิบสี่แห่งประเทศฝรั่งเศสเนี่ยได้มอบหมายให้คณะราชทูตซึ่งมีนายเชวาลิเยเดอโชมงเนี่ยและคณะได้เชิญพระราชสารมาถวายแด่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบแปด มีเกร็ดอย่างหนึ่งที่ควรจะเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นก็คือตามธรรมเนียมไทยเนี่ยเราถือว่าสิ่งแทนองค์พระมหากษัตริย์คือพระราชสารส่วนตัวราชทูตนั้นเนี่ยเป็นเพียงผู้อัญเชิญพระราชสารเท่านั้นคณะทูตจากชาติใดๆก็แล้วแต่เมื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินสยามจะต้องปฏิบัติตามธรรมเนียมสยามคือต้องหมอบคลานและกราบถวายบังคมไม่เว้นแต่ราชทูตจากอาณาจักรใหญ่อย่างเช่นจีนเปอร์เซียหรือว่าโมกุลโชมองเนี่ย ได้ทราบธรรมเนียมปฏิบัติอยู่แล้วแต่ก็ไม่ประสงค์ที่จะปฏิบัติตามเนื่องจากว่า เห็นว่าไม่สมเกียรติกับฐานะที่เป็นผู้แทนพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ ก็เลยต้องการที่จะถวายพระราชสารให้กับพระหัตถ์พระนารายณ์โดยตรงตามธรรมเนียมชาวยุโรปพระนารายณ์เนี่ยจึงโปรดให้ขุนนางชาวกรีกซึ่งจริงๆก็คือเจ้าพระยาวิชาเยนเนี่ยแต่ในเวลานั้นยังมีบรรดาศักดิ์เป็นออกพระฤทธิ์คำแหงภักดีเนี่ย เป็นผู้ทำความตกลงกับฝรั่งเศสเมื่อถึงวันที่สิบแปดตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสองร้อย ร้อยยี่สิบแปด คณะทูตฝรั่งเศสก็ได้เข้าเฝ้าถวายพระราชสารต่อสมเด็จพระนารายณ์ที่พระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยา เชอร์มองเองเนี่ยก็ได้รับเกียรติให้เข้าเฝ้าให้สวมหมวกและรองเท้าเวลาเข้าเฝ้าได้ตามธรรมเนียมฝรั่งเศส แต่เมื่อได้เข้าเฝ้าแล้วเนี่ยกลับพบว่าฟอลคอนเนี่ยหรือเจ้าพระยาวิชาเยนเนี่ยได้ผิดสัญญาที่ให้ไว้เพราะสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยทรงประทับอยู่บนสีหบัญชรที่สูงมากซึ่งเป็นเรื่องปกติของธรรมเนียมราชสำนักไทยจึงไม่สามารถที่จะถวายพระราชสารถึงพระหัตถ์ได้ฟอลคอนก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาพานซึ่งมีด้ามจับยาวสามฟุตเนี่ยมาให้เดอโชมองเนี่ยวางพระราชสารเพื่อจะชูถวายขึ้นไปแทนตัวโชมองเนี่ยซึ่งเป็นราชทูตฝรั่งเศสก็ไม่ยอมคนเมื่อได้กราบถวายบังคมทูลเสร็จแล้วเนี่ยจึงนำพระราชสารเนี่ยใส่พานเพื่อทูลเกล้าถวายแต่ตัวเองเนี่ยจับคอพานไม่ยอมจับปลายไม้แล้วก็ชูไปสุดแขนทีนี้เมื่อชูไปสุดแขนแล้วเนี่ยก็ยังไม่ถึงพระบัญชรมันเกือบจะเกิดความกระอักกระอ่วนใจแต่ว่าสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยทรงพระปรีชาสามารถทรงน้อมพระองค์ออกจากสีหบัญชรมารับพระราชสารโดยทรงพระสรวลคือทรงหัวเราะไปด้วยแล้วก็ทรงนำพระราชสารนั้นจบเหนือเศียรเกล้าเป็นการให้เกียรติก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาทางการทูตที่ นุ่มนวลแล้วก็ฉลาดยิ่งในปีถัดมาเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้คณะราชทูตไทยซึ่งมีออกพระวิสุทธิสุนทรหรือท่านโกษาปานเป็นราชทูตออกหลวงกัลยาราชไมตรีอุปทูตและออกขุนศรีวิสารวาจาตรีทูตเนี่ยเดินทางไปเข้าเฝ้าและถวายพระราชสารพร้อมเครื่องบรรณาการแด่พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ณพระราชวังแวร์ซายที่ท้องพระโรงกระจกหรือที่เรียกว่า Hall of Mirrors เมื่อครบรอบสามร้อยปีเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยรัฐบาลไทยและรัฐบาลฝรั่งเศสก็เลยได้มีการจัดคณะกรรมการเพื่อจัดงานฉลองความสัมพันธ์สามร้อยปีไทยฝรั่งเศสขึ้นมา ทางฝ่ายไทยเนี่ยกระทรวงต่างประเทศได้มอบให้พณท่านพันเอกพิเศษถนัดคอมันอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในวงการการทูตระหว่างประเทศในเวลานั้น เป็นประธานคณะกรรมการ ทางฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ยก็มีพณท่านลุยส์โดช ซึ่งเป็นนักการทูตอาวุโสและในเวลานั้นท่านดำรงตำแหน่งประธานสภากาชาดฝรั่งเศสด้วยเนี่ย เป็นประธานคณะกรรมการ กิจกรรมในการฉลองครั้งนี้ ซึ่งกิจกรรมนี้ได้มีเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบแปด ไปจนถึงประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ทั้งสองประเทศได้มีการทำเหรียญที่ระลึกไว้ด้วยโดยทางฝ่ายไทยก็มีสร้างเหรียญที่ระลึกทางฝรั่งเศสก็มีการสร้างเหรียญที่ระลึก ทางด้านหน้าเหรียญเนี่ยตรงกลางเหรียญจะมีรูปนายเชวาลิเย่เดอโชมองและคณะเนี่ยกำลังถวายพระราชสารของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่แด่พระหัตถ์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชและมีข้อความจารึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยฝรั่งเศสพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ส่วนทางด้านหลังเหรียญเนี่ยตรงกลางเหรียญจะมีพระบรมรูปสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและพระเจ้าหลุยที่สิบสี่คู่กันอยู่ในกรอบรูปรีทางด้านบนเนี่ยมีเลขปีคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นลวดลายไทยชิดวงขอบเหรียญมีข้อความเป็นภาษาฝรั่งเศสอยู่โดยรอบซึ่งแปลความได้ว่าฉลองความสัมพันธ์สามร้อยปีไทยฝรั่งเศสทางด้านล่างก็มีเครื่องหมายของโรงกษาปณ์ด้วยปีที่สร้างก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ผู้ที่ออกแบบเหรียญของไทยเนี่ยทางด้านหน้าคือ นางไพฑูรย์ศรีณเชียงใหม่ ผู้ออกแบบด้านหลังคือนายพนมบุญศิลป์ผู้ปั้นแบบทางด้านหน้าคือนางไพฑูรย์ศรีณเชียงใหม่ แล้วก็ทางด้านหลังนายวุฒิชัยแสงเงิน เหรียญนี้ผลิตมาในจำนวนน้อยมากพบไม่มากนักทางฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้สร้างเหรียญโดยกองกษาปณ์กรุงปารีสหรือมงเนเดอปารีเป็นเหรียญกลมใหญ่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร หนา หก มิลลิเมตร ด้านหน้าเป็นภาพขบวนแห่พระราชสารของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประดิษฐานอยู่ในบุษบก ติดตามด้วยคณะทูตซึ่งที่เห็นทางซ้ายสุดตอนล่างของเหรียญคือออกหลวงกัลยาณไมตรี อุปทูตคือเห็นแต่ใบหน้านะครับคนกลางคือออกพระวิสุทธิสุนทรหรือท่านโกษาปานเอกอัครราชทูตถัดไปทางขวามือเนี่ยคือออกขุนศรีวิสารวาจาเป็นตรีทูตขบวนแห่เนี่ยกำลังอยู่ในลานหน้าพระราชวังแวร์ซายในวันที่หนึ่งกันยายนปีพุทธศักราช สองพันสองร้ ร้อยยี่สิบเก้า ท่ามกลางฝูงชนที่ออกมาต้อนรับอย่างร่าเริง ภาพนี้ผู้ออกแบบเนี่ยได้จำลองมาจากภาพเขียนโบราณของพิพิธภัณฑสถานฝรั่งเศสนะครับ ส่วนรอบเหรียญเนี่ยมีตัวหนังสือภาษาฝรั่งเศส ซึ่งแปลเป็นไทยได้ความว่าคณะทูตจากสยามเนี่ยได้มาเยี่ยมที่วังแวร์ซายในวันที่หนึ่งกันยายนปีคศหนึ่งหกแปดหก ทางด้านหลังเป็นตราแผ่นดิน ตอนบนเป็นตัวเลขปีคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ซ้อนกัน ตอนล่างมีข้อความภาษาฝรั่งเศส ลักษณะเดียวกันกับบนเหรียญไทยก็คือฉลองครบรอบความสัมพันธ์ สามร้อย ปีไทยฝรั่งเศส ชนิดเนื้อโลหะที่พบปกติเป็นเนื้อบรอนซ์ก็คือเป็นเนื้อทองแดงผสม แต่พบเนื้อเงินด้วยจำนวนน้อยมาก ออกแบบโดยมิเชลเพอร์ดอน เป็นนายช่างใหญ่ในสมัยนั้นนะครับ ก็นับได้ว่าเหรียญฉลองความสัมพันธ์ สามร้อย ปีไทยฝรั่งเศส ของทั้งฝ่ายไทยและทั้งฝ่ายฝรั่งเศสนี้ ถือเป็นหลักฐานเป็นหลักกิโลทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่ทำให้ทราบว่าไทยและฝรั่งเศสมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันมายาวนานกว่า สามร้อย ปีแล้ว ถ้านับถึงวันนี้ก็กว่า สามร้อยสามสิบ กว่าปีแล้ว